ผู้จัดการเก่งอินดี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผู้ซอยสัตว์ไส้ครับ สิพากันไปใส่ตุ้มเอี่ยนครับ ตอนนี้ก็เป็นการเฮ็ดเหยื่อครับ นี่ก็ปูนาเฮานี่เนาะ
ปูนานะครับ
ทุบส่ำนี่ติ
ส่ำนี่แหละ
เฮ้ย เฮ็ดจั่งใด
นี่แหละครับ นี่เด้นี่ หอยกะทุบส่ำนี่ได้นี่ โอ้ ทิ้งลงไป
ครับ มีปูนา มีหอย พวกนี้มันก็เป็นศัตรูข้าวเฮาอยู่แล้วเนาะ
หอยเชอรี่
โอ้ ครับ
ทุบไปหลาย มันจั่งกันเห็นเหยื่อมันจั่งแล่นเข้า
โอ้ ให้หลายแฮงคักบ่
หลายแฮงคัก ไปล่อมันเห็นพะโวไปมันเห็นเหยื่อเนาะ
โอ้ อันนี้เป็นตุ้มไม้ไผ่ครับ ตุ้มโบราณ
ตุ้มโบราณเลย พอแล้ว
ใส่อันหนึ่งประมาณจักตัว
กะปูน่ะตัวเดียวก็พอ
แม่นบ่ บักหอยนี่
หอยสามสี่หน่วยแล้ว
สามสี่หน่วย
บ่อึดบักหอย
โอ้ เอา
ซ้อนอันนี้
อันนี้ขี้เดือนใหญ่ครับ เหยื่อง่วงเขาเอิ้น โอ้ ทุบคือกันเนาะเพิ่นนี่ ทุบให้มันคาวติ
มันตาย มันคาว
โอ้ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นซ้อน เขาใส่หม่องใดมันอันนี้
สอดเข้าไปข้างในนะครับ
โอ้ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นเหยื่อง่วงเนาะ
เหยื่อง่วง
ขี้เดือนใหญ่ครับ
เหยื่อใหญ่ สอดเข้าไป
โอ้
โอ้ มันบ่ตายเลยนี่
ออกได้เนาะ มันบ่ตายเนาะ
ตาย ตั้งหาง
สูตรนี่ตุ้มแตกอยู่บ่นี่
ว่าสูตรตุ้มแตกไอ้นี่นะ
โอ้
ปิดไว้นี่ กันมันดันออก
โอ้ เหน็บตัวนี้ไว้อีกเนาะ
ครับ
โอ้ มีไม้ขัดพี่น้อง
กันเพิ่นดันออกเด้
เออ
เพิ่นสานมาดีกระดอนี่
สานเจียบโพดบ่เด้
โอ้ เขาอยู่ช่อง
อาจารย์ใดสานตุ้ม
ใช่ อาจารย์เสื่อน
โอ้ อาจารย์เสื่อนเนาะนี่เนาะ โอ้
ยายเสื่อน
ปรมาจารย์นะสัน
ใช่ ยายพ่อกำนันย่านคู่มื้อนี่
<laughs>
ย่านไปยิงเขา โอ้ย เห็นใหญ่โพด
โอ้ ได้การ ส่ำนี้น่ะ
ส่ำนี้แหละครับ เตรียมใส่แล้วส่ำนี้
เจ้าสิพาข่อยใส่สองหลังอีหลีบ่มื้อนี้
สองหลังแล้ว ว้าย ใส่ยังหลายแต่มันกินบ่เบิด
แม่นติ
โอ้ย
เอาแล้ว
เป็นบ้าไปใส่หลาย
<laughs> สองหลังในพี่น้องเอ้ย ผู้ซอยเพิ่นสิพาเฮ็ดครับ แต่ว่าเพิ่นก็ ที่ผมเฮ็ดคลิปที่ผ่านมาก็มีแต่เอี่ยนเพิ่นนั่นแหละครับ ถือไปสู่กิน มีตัวใหญ่ๆ วะ เจ้าเฮ็ดอะไรจะคือได้กระโดดกระเดียด ว่าแม่นเพิ่นสิหาไปเทื่อละเป็น 50 60 หลัง บ่แม่นเนาะ
เอ้ย
สองหลังนี่เนาะ
สองหลังก็พอ เหลือกิน
โอ้
ถ้าเหยื่ออึดก็ย่างหลังละโตก็ได้ เหยื่อง่วง
<laughs>
ดีได้
แม่นบ่
เออ
ถ้าเป็นพวกเครื่องในหมูเด้พี่ ขาวๆ เป็นได
ได้เบิด
ได้แม่นบ่
โครงไก่ได้เบิด ทางนอกเขาเจ้าก็ใส่โครงไก่อยู่
บ่ ข่อยเอาอันเสียงจี้นี่ กองเต็มเฮือนพี่ยานะ ขาวๆ แท้
แต่อยากให้มันเข้าคักนั่นห้วย มันมีตำนานอยู่ได้
แม่นติ
ห้วย ใส่ตุ้ม 18 หลัง
เออ
หลังอัน หลังแรกหลังหยังก็ใส่เหยื่อแบบนี้แหละ ใส่ไปจนหลัง 17 เหยื่อมันเบิดบัดนี้
โอ้
เฒ่ามาในหน้าสั่นบอกเมียว่า ตัวไหนของเมีย
<laughs>
ป้ายปาก
โอ้
ยามมื้อเช้าไปยามบัดนี้
ป้ายใส่เกาะ
ป้ายใส่ปากหูมันนี่แหละ
ป้ายใส่เท่านั้นน่ะ
เออ
โอ้
ยามมื้อเช้าไปยาม
เออ
ไปหลังแรกก็บ่ถืก หลังสองจนฮอดหลัง 17 แต่ว่ามันเป็นทางไปอยู่ คือทางป่าทางหยัง
โอ้ย แบบผ่าน
ผ่านไปเลย
แล่นกายอันตุ้มมัน ซุ่มมัน
ตุ้ม 17 หลังน่ะ
17 หลังน่ะ โอ้ เป็นทางผ่านเนาะ
เออ
จนเป็นคลองไป
บัดนี้ไปเบิ่งตุ้มหลัง 18 ตัวใดบ่ได้เข้านะ เอาหางแหย่เข้า หลับตาอยู่ซึมซึม <laughs> เต็มตุ้ม
โอ้ ปานนั้นเนาะผู้ซอย
โอ้ย
โอ้ ร้ายกาจ ร้ายกาจ สูตรนี้ร้ายกาจ เฒ่ามาเนี่ย เฒ่ามาเบิ่งแน่บัดนี้
บ่อยากเฮ็ดดอก ข่อยย้านมันดับ
<laughs> ดับเนาะสูตรนี้เนาะ
โอ้ย ดับแล้วเนาะ ตัวใดบ่ได้เข้า เอาหางแหย่เข้าหน่อยหนึ่งก็เอาเฮ้ย
โอ้ หลับตาอยู่ซึมๆ
เออ ไปออกเดินทางบัดนี้
ไปนะครับ เรียบร้อย บัดนี้นะ กันไปใส่ตุ่มครับ
ไปมอเตอร์ไซค์แม่
โอ้ ไก่ตีเพิ่นก็มีเด้ครับ ไก่ตีผู้ซอยครับ ทีมงาน นี่แหละครับ ปีสิมานี่ ทีมงานสุริยาอินดี้ครับ ออกอาละวาดแล้วครับ ลูกเพาะเพียบเลยครับ เขาไปทางใดนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ่
มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ใกล้ๆ นะ ใกล้ๆ ใกล้ดอก ใกล้สุดๆ เลย
ตอนนี้ก็มาฮอดทุ่งนาที่เราจะใส่แล้วครับ
ฮอดไม้แล้ว
มาถึงไวเหมือนโกหกเลยครับ ตอนนี้ผู้ซอยก็กำลังเล็งหาหม่องใส่อยู่ โอ้ อยู่เทิงแน่นี่ที่เขาใส่นะ
ได้อีกแล้ว
เอาแล้ว แม่นติผู้ซอย
แม่น
เพิ่งแน่พี่น้อง หากะลงจากแคมทางมาอยู่เปป่าสิ ใส่แหละ
ใส่แล้วเนาะ
เดี๋ยวอย่าพาว อย่าพาว เฮ็ดหยังกันน่ะ
เฮ็ดวงมันเลย
เฮ้ย เฮ็ดจังได๋ เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งนำแหน่
เขาก็เฮ็ดเป็นถุงให้มันลงตัวนี้ ให้ตัวนี้มันเสมอกับดินนะ
โอ้ ปากมันน่ะ ปากเขามันน่ะ เออ เขาต้องควัดออกเนาะ
หน่อยหนึ่ง ต้องเอาหลาย นะ ขี้ดินมาแปะไว้ อย่าให้ตุ่มมันติงนะ
โอ้
อย่าให้ตุ่มมันกระดิก
เอาขี้ดินมาอัดทางข้าง บ่ให้มันติง
แม่น ตุ่มมันกระดิกมันบ่อยากเข้าเด้
โอ้ อันนี้อาชีพเก่าเนาะ
อาชีพเก่าเลยนี่
แต่ก่อนเพิ่นเคยเว้าสู่ผมฟังครับ เพิ่นตกงาน ตกงานก็ใส่ตุ่มเอี่ยนว่าซั่น นี่หาเอี่ยนขายว่าซั่น กลับจากกรุงเทพฯใหม่ๆเนาะ
เออ มาแต่สระแก้ว
เออ โอ้ เอาดินเปอะไว้ครับ เพิ่นก็ไปจกมาแต่เพิ่นเด้ เพิ่นนี่มักจกอีหลี เอ้า โอ้ ถมหลายอีหลีเนาะ ถมจนฮอดอันที่มันเป็นเนาะ จนแบบบ่ จนแบบแน่นอิงติ่งเลยเนาะ
ตัวนี้ ถ้าแม่นบ่อันนั้น ถ้าแม่นบ่มีแนวเสียบก็นั่นนี่ก็ได้ ตามหลักนะ ตะกี้ต้องให้เฮ็ดแต่หัดแน่นๆนะ แต่เฮา อันนี้เฮามันมีแนวกั้นอยู่ เฮาเลยบ่อันนั้น
ปากทางเข้านี่ให้มันเสมอกับพื้น
แม่น
เฮาควัดลงเนาะ ควัดลงมันเป็นผงลงจักหน่อย
ไป แล้ว
แล้วเลยเนาะ
แล้วแล้ว
โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง ผ้าผมใส่อยู่แคมป่านี่เลย แคมทาง <laughs> โอ้ ก็เดียวว่าสิพุ่นไหน ก็เดียวว่าสิพาไปใส่ลุ่มๆ พุ่นไหน น้ำหลายๆ ผมบ่แม่นเนาะ
บ่ ไปอยู่เทิงอยู่
โอ้ นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เอาหญ้ามาปลูกไว้หน่อยหนึ่ง
พอพางพาง
น้ำพาง ไปแล้วครับ ไปแล้ว จะเฝ้าไปไว้ดีกว่า หาว่าใส่ถ่ายบ่ทัน โอ้ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่หักเป็นตาได้
มันสีมัน น้ำมันนี่ดี น้ำคือน้ำนมนี่ครับ
โอ้ น้ำออกแดงๆจักหน่อยนี่เนาะ
เออ
หลังจากฝนตกใหม่ครับ
เอาหมดนี่ละ
วางไหนคือว่าหม่องไปเปลี่ยนนั่นโลด
บ่เปลี่ยนไปแล้ว
แม่นบ่
เปลี่ยนมันบ่ได้มาก็เปลี่ยนไปเลยเด้ แต่ว่าน้ำมันหลายเด้
อันนี้สูตรใส่ตุ้มครับ
ไว้ น้ำหลายโพด
หลายโพดบ่
ท่วมตุ้มตายเลย
โอ้
เอียน ไปหาตรง
น้ำหลายก็บ่ได้ครับ
มันตุ้มเฮามันสั้น
บ่ได้
ตุ้มเฮามันเป็นตุ้มสั้น
มันต้องใส่ตุ้มยาวกว่านี้เนาะ
แล้วแต่พุ่นนะ แต่สิตื่นเนาะ
เออ ทั้งเทิงเนาะ สูตรนี้ว่าแต่มีโตเนาะ
เออ
รัศมีจักกิโลเอียนนี่
ว่า มันหากินเรื่อยได้ มันขึ้นมาไต่มันเรื่อยได้ยามฝนตก
โอ้ นี่แหละแจข้างหน้านี่แหละ
นี่แหละ ตรงนี้ละ
มีผักขะแยงบ่พี่ บ่เห็นเนาะ
ตายผักขะแยงทางพุ่นน่ะ แม่น เดี๋ยวจะไปเก็บจังได๋บ่
เออ อยากแกงหน่อไม้
เอ้ย วืด เดี๋ยวสิพาเก็บทางนั้น เสาเห็นอยู่
นี่ครับ สูตร ถึงแล้ว หรือว่าเกือบบูดมาคักๆ เด้อ หกเป็นหก ว่าซั่นว่า เราเป็นเตือนอยู่พี่น้องเอ้ย
ยืนแล้วมายามมานี่
โอ้ เอาขี้ดินปิด ถม ถม ถมข้างมันไว้เนาะ
เฮ็ดให้มันแน่น อย่าให้มันติง ยามเวลามันเข้ามานะ
คันตุ้มติงตึก มันก็สิตกใจแน่เนาะ
มันบ่จะเข้าเลย
เออ ครับ เป็นเทคนิคครับ โอ้ หรือว่าสิพามาใส่ดอกหลวงบักหลาย
ใส่หลายมันกินบ่ทัน
โอ้ สิแล้ว หรือว่าใส่หลายๆ ถ่ายคลิปสิได้เห็นหลายๆ ซั่นดอก
โอ้ย ส่ำนี้กิน
ยามหลาย
ส่ำนี้กินเบิดก่อนนะ
แม่นติผู้ซอย โอ้ โอ้ย คักอีหลีเนาะเจ้าเนาะ เอาครับ แล้วเนาะ
แล้วแล้ว พางจักหน่อย
พางจักหน่อย อันนี้พางไว้นี่เพื่อหยังบ่ เพื่อคนมาเห็น
กันแหละ ธรรมดา ไป เรียบร้อย ครับ แล้ว บาท
ครับ
มื้ออื่น
ไปครับ มื้ออื่นเช้ามายามครับ โอ้ บรรยากาศ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ
งามเด้อ
ครับ ตอนนี้ก็นั่งซาเล้งไปกับผู้ซอยครับ ก็กำลังไปยามเอียนกันครับ อ้าว ฮอดแล้วพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ท่องคาถาแล้วบ่ผู้ซอย
โอ้
มีคาถาอยู่บ่
ของแท้ ของแท้
ดู น้ำบ่ขุ่นบ่ขึ้นนะบ่ ว้า คือตีนหยูดๆแท้ <laughs> เป็นได เฮือนหุยอยู่เรื่อย ตั๋วกันอีกแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว นอกอะไร
เฮ้
นอกนะ
นอกเลยติ
เออ
ใหญ่
นี่นั่น เอาแล้ว
เอาแล้ว ถืกเสยพี่น้อง <laughs> เบิ่งตัวจักตัว ตัวใหญ่อยู่บ่
สองตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยตัวหนึ่ง
แน่ เท่ๆ เท่ๆ เบิ่ง เท่ๆ โอ้ย อยากเห็นเด้เนาะ โอ้ นี่
นี่
โอ้โห บ่น้อยเด้นี่นะ
มันบ่คือโลมันบ่อันนี้นะ
จัก คือออกยากแท้ โอ้โห
ทำงานแล้ว
โอ้ยน้อง
ทำงานแล้ว
โอ้ ดูออกมาเลย จักตัวออกมาเบิดแหละ ใส่เหยื่อมันเทลงนี่ให้เขาเบิ่งแหน่ มันมีหยังแหน่
นี่ก็หอยสลี
โอ้ มันกินจนเบิดจนเกลี้ยงเนาะ บักหอยเนาะ
จะเบิดแหละ นี่แหละอาหารมัน
เสียงเป็นเสียงบู
เสียงสา
เอ๊ะ
เสียง
ยอดอีหลี นี่ สองครับ หลังนี่สอง โอ้
หลังหนึ่ง
ไปครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่ง
กินแคมทาง
อยู่ใกล้ๆกันนี่ได้เดี๋ยวนี้ โอ้
โอ้
หนักอีกเด้อ
นี่ก็นอก
แม่นบ่ ขี้ตมบ่จัก
จักเบิ่งก่อน อุ้ย เห็นไหมฝุ่น เฮ้ย นี่แฮงถืกหลาย
เสีย
นี่นี่
เอาเดี๋ยว <laughs> อีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ หากินง่ายปานนี้มันก็บ่ต้องเฮียนหนังสือแล้ว
โอ้ย ปูลงไปนำ
เอ้ย เป็นหากินง่ายแท้เนาะ อุ้ย เนี่ย ได้กับข้าวแล้วบาดนี้ กับข้าวหรือกับแกล้มเนาะบาด
ได้กับปูน้อยอีก
กับปูกับข้าวเนาะ
ปูกับข้าว
ใหญ่ ใส่เบ็ดเด้อนี่นะ
เออ ใส่เบ็ด พอดีใส่เบ็ด
โอ้ กับปูน้อยกับข้าว สามสี่กับปู สิได้กางถุงแยงให้เบิ่งคักๆนะ
เออ นี่ ส่ำนี้ก็ต้มแล้วนี่
อู้ พี่น้อง <laughs> อู้ ยอดอีหลี ผู้ซอยก็คือยอดแต่ว่า <laughs> เพิ่นนี่ โอ้ คาถาเงาะป่าพี่น้อง หากิน โอ้ คักขนาด
ยอดบ่
โอ้ ยอด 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 โอ้ เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อแลงเนาะ
ง่าย
เอา ต้องขังก่อนนะนี่เนาะ
ขังก่อนแล้ว
ขังให้มันขี้ออกก่อน
แม่น ขังให้มันเป็นน้ำใสพุ่นครับ
ครับ บรรยากาศเช้านี่ก็มันนะครับ เอา ฝากติดตามครับ วิธีใส่ตุ่มเอี่ยน สูตรตุ้มแตก จักว่าบ่ล้างมือก็บ่จักครับ ก่อนสิมาใส่นี่ <laughs> ผู้ซอยเฮา <laughs> มึงตู้เฒ่าวะ ใส่สูตรทำบ่จักอันนี้นะ
โอ้ย
ทำท่าว่าบ่ได้ใส่ ครับผม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์
ไป ในของแท้แล้วบัดนี้
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
หัวใจอ่องต้องเด โสดเด บ่เท
แน่นอน เด้อ สองหลังพี่น้องเอ้ย
หัวใจน้องบ่ง่าย แม่งนายผู้ชายลวงล่อ หลายใจฮักไม่เคยพอ ขออย่าได้พ้อผู้ชายฮักลวง